ปริศนาธรรมเก่ากล่าวไว้ว่า ทำบุญกับเปรตขึ้นสวรรค์ ทำบุญกับพระอรหันต์ตกนรก เล่าเป็นนิทานประกอบว่า คุณยายคนหนึ่ง รอใส่บาตรกับมนุษย์ลวงโลกคนหนึ่งที่โกนผมแล้วห่มผ้าเหลืองเอาเอง ครองจีวรเรียบร้อย เดินอุ้มบาตรสำรวมกิริยาหน้าเลื่อมใส เมื่อคุณยายเห็นแล้ว ก็เกิดศรัทธาเต็มเปี่ยม ใส่บาตรด้วยอาการนอบน้อม แม้พระปลอมเดินจากไป ก็ยังมองด้วยความชื่นใจ ขณะที่จิตใจกำลังผ่องใสนั่นเอง คุณยายเกิดเป็นลมปัจจุบันทันด่วนจนถึงความตาย เมื่อตายไป ก็ไปเกิดเป็นเทพธิดา นี่คือ ทำบุญกับเปรตขึ้นสวรรค์ สรุปเป็นสูตรสำเร็จเพื่อการใส่บาตรให้ถูกวิธีว่า ไม่ใสอย่าใส่ ถ้าใส่ต้องใส ปริศนาธรรมเก่ากล่าวไว้ว่า ทำบุญกับเปรตขึ้นสวรรค์ ทำบุญกับพระอรหันต์ตกนรก เล่าเป็นนิทานประกอบว่า ชายคนหนึ่ง รอใส่บาตรข้างถนน ขณะนั้น มีหลวงตาพระกรรมฐานรูปหนึ่งเพิ่งออกจากป่า และไม่ได้ส่งน้ำมานานแล้ว จีวรค่อนข้างสกปรก ครองจีวรก็ไม่สู้จะเรียบร้อย กิริยาที่อุ้มบาตรเดิน ก็ออกจากกระโดกกระเดก ซึ่งเป็นตามวาสนาที่ตัดไม่ขาด ชายคนนั้น เมื่อเห็นแล้วก็ไม่ค่อยจะศรัทธาเท่าไหร่ แต่เมื่อหลวงตามาหยุดอยู่ตรงหน้าแล้ว จะไม่ใส่ก็ดูกระไรอยู่ จึงใส่บาตรทั้งๆที่ไม่เต็มใจ เมื่อหลวงตาเดินจากไปแล้ว ก็ยังสงสัยไม่หาย ว่านี้พระจริงหรือพระปลอมกันแน่ ขณะเดินข้ามถนนพร้อมคุ้นคิดจิตขุ่นมัวอยู่นั้น ก็ถูกรถชนตาย เมื่อตายไปก็ไปตกนรก เนื่องจากจิตกำลังเศร้าหมอง นี่คือ ทำบุญกับพระอรหันต์ตกนรก สรุปเป็นสูตรสำเร็จเพื่อการใส่บาตรให้ถูกวิธีว่า ไม่ใสอย่าใส่ ถ้าใส่ต้องใส บทความโดย นาวาเอกทองย้อย แสงสินชัย 27 พฤษภาคม พระพุทธศักราช 2563